คลิปนี้พี่อารีจะมาอธิบายถึงหัวใจหลักของการสร้างแพทเทิร์นกางเกง ต้องบอกว่าเนื้อหาของคลิปนี้นะคะ มันเป็นเทคนิคของพี่อารี อาจจะไม่เหมือนกับท่านอื่นๆ หรืออาจจะแตกต่างกันบ้างอะไรเงี้ย ก็คือเอาไปประยุกต์ใช้ร่วมกันได้นะคะ มาก่อนอื่นคลิป ภาพที่เห็นอยู่นะข้างบนสุดนี้จะเป็นแพทเทิร์นที่พี่อารี พาทำเฉพาะท่อนด้านบน หัวใจหลักของตัวแพทเทิร์นนะคะพี่อารีให้ความสำคัญอยู่ที่ตั้งแต่เส้นเอว เส้นสะโพกนะลงมาถึงเส้นเป้าลึก ถ้าเราฝึกหรือทำจุดนี้ได้นะคะเราจะทำแบบอื่นๆได้ นะเราจะทำแบบพื้นฐานแบบอื่นๆได้ นะทีนี้การฝึกพี่อารีอยากให้เราฝึกการการทำจีบหรือทำเกล็ด โดยที่ส่วนอื่นๆเราเอาไว้เหมือนเดิมนะคะส่วนอื่นๆเราทำเหมือนเดิมแต่เรามาฝึกขยับเกล็ดหรือทำเกล็ดบ้างเกล็ดหนึ่งเกล็ดหรือเป็นจีบเป็นอะไรเงี้ยเราจะเปลี่ยนช่วงช่วงเนี้ยช่วงจีบช่วงเกล็ด นะอยากให้เราฝึกเปลี่ยนนะ มาดูแผ่นที่สอง อันนี้เป็นเกล็ดปิดนะคะเกล็ดปิดและการทำตัวแพทเทิร์น รวมขอบเอวก็คือไม่ได้หักขอบเอว นะคะอันนี้นะให้เราฝึก ฝึกแบบไม่ต้องหักขอบเอวแบบนี้ก็ได้ฝึกไปเรื่อยๆนะคะแล้วเราลองทำ จีบหนึ่งจีบหน้าหนึ่งจีบหลังหนึ่งจีบนะคะการโค้งเป้าการขีดเส้นเหมือนกัน มาต่อมาแผ่นที่สามนะแผ่นที่สาม นะคะจะต่างกันตรงไหน ตัวนี้นะคะชิ้นหน้าพี่อารีทำเป็นเกล็ดทำเป็นจีบ จีบนี้จะไม่ได้เย็บปิดตายนะคะเขาจะเป็นการเหมือนพับ พับเย็บ แต่ถ้าเกล็ดก็คือเย็บปิดตายนะคะเย็บปิดตายเหมือนอันเนี้ยชิ้นหลังเราเย็บปิด หนึ่งหนึ่งเกล็ดนะคะชิ้นหน้าทำเป็นจีบ ส่วนอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโค้งเป้าหรือด้านข้างน่าจะเหมือนกันเส้นเป้าเส้นสะโพกเส้นเอวเหมือนกันทุกประการ ต่างกันแค่จีบกับเกล็ดแค่นั้นเองนะคะ ต่อมา ตัวนี้นะจะต่างกับตัวนี้ ตรงไหน ตรงชิ้นหน้านะคะชิ้นหน้าพี่รีทำสองเกล็ดนะทำสองเกล็ด แต่การโค้งเป้าเหมือนกันหมดเลยนะเวลาเราโค้งเป้าทำเหมือนกันหมดเลย ส่วนเกล็ดนะคะเมื่อมันมีสองเกล็ดนะคะการโค้งด้านเอวมาหาด้านสะโพกรูปทรงเขาจะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นการโค้งด้านสะโพกไปหาเอว มันจะไม่แปลกเลยถ้าเราโค้งแล้วไม่เหมือนกันไม่เหมือนคนอื่นนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราทำเกล็ดเล็กเกล็ดใหญ่หรือจำนวนเกล็ดกี่ อ่ากี่กี่กี่จุดอ๋อหรือจีบกี่จุด อย่างอันเนี้ย มีมีจีบแค่หนึ่งจุดนะคะ โค้งเขาก็จะโค้งนิดนึง แต่เมื่อมันมีสองสองตำแหน่งมันกลายเป็นไม่ค่อยโค้งแล้วมันจะตรงๆแล้วรูปรูปแบบมันจะต่างกันนิดนึง แต่ช่วงการโค้งเป้าเส้นอื่นเหมือนกันเดะเลยนะคะ มันจะต่างแค่ความกว้างของเอว ความกว้างของเอวที่มันใหญ่มันเล็กนะคะ ขึ้นอยู่กับเราทำทำจีบหรือเกล็ดนะเท่าไหร่นะ มันก็จะต่างกันนะนอกเหนือจากนั้นคือเท่ากันหมดเลยเหมือนกันนะอันนี้อยากให้ฝึกช่วงท่อนบนไปก่อน มา ต่อมา ตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้จะเหมือนอีกอันหนึ่งนะคะ ตัวนี้พี่อารีทำแบบหักขอบเอวออก มันจะมีแบบเวลาเราสร้างแพทเทิร์นจะมีแบบทำรวมกับขอบเอวและหักขอบเอวออกนะคะ ตัวนี้ทำจีบทำอะไรเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าขนาดไซส์ก็เท่ากันนะ สังเกตการโค้งเป้าพี่อารีโค้งเหมือนกันนะคะ การโค้งเป้าโค้งเหมือนกัน การยื่นเป้าเขาจะยื่นเหมือนกันเพราะเราทำไซส์เท่ากันนะคะ ทีนี้พอมาเส้นนะ เส้นเอว เส้นเอวกับเส้นเป้าเขาจะเริ่มต่างกัน เส้นเอวกับเส้นอ่ะเส้นเอวเท่ากัน แต่ว่าเส้นเป้าเขาจะเริ่มต่างกัน อันนี้คือกรณีที่เราหักขอบเอวนะคะ หักขอบเอวกับไม่ไม่หัก ความต่างเขาจะอยู่ตรงนี้ การโค้งการยื่นเป้าเหมือนกันนะโอ๊ยไม่เห็นเนาะเอามาโค้งเป้าเหมือนกัน จุดเกล็ดนะจุดเกล็ดบางทีก็อาจจะลดหย่อนลงสั้นกว่าเดิมนะคะ อาจจะสั้นกว่าเดิมนะแต่ว่าเรื่องของเกล็ดนะมันอยู่ที่แฟชั่นอยู่ที่ความชอบด้วยนะอันนี้แบบคร่าวๆ สรุปเลยแล้วกันว่าพี่รีอยากให้มือใหม่ฝึกนะฝึกแบบเฉพาะท่อนบนของตัวกางเกงไม่ว่าจะสูตรไหนก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะการโค้งเป้าหรือการเอียง การเอนของเอวหลังที่ไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่ามันมีหลายสูตรนะ แต่ถ้าเราฝึกสูตรไหนก็ตามให้เราฝึกท่อนบนไปก่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็ลองเปลี่ยนเกล็ด ลองฝึกปรับเกล็ดหนึ่งเกล็ดบ้างสองเกล็ดบ้าง เป็นจีบบ้างนะคะ เหมือนเหมือนเหมือนแบบที่พี่รีเอาลงนะคะ แล้วนะพอหลังจากนี้ถ้าเราฝึกอันนี้จนชำนาญ ไอ้ส่วนของขานะคะ มันอยู่ที่ว่าเราจะทำขาแบบไหนอ่าอันเนี้ยมันคือ เรามาฝึกทีหลังได้นะคะช่วงขานะและไอ้ส่วนของกระเป๋านะหรือขอบเอวไอ้พวกนั้นมันคือเหมือนเป็นตัวประกอบอ่าซึ่งเป็นเป็นตัวประกอบที่สำคัญแต่ว่าเราไปฝึกทีหลังได้นะเนาะถ้าเราทำตัวกางเกงแบบนี้ได้สบายนะ